นะครับแล้วก็เพชรลำเพลินเมื่อคืนนี่ผมไปเบิ้งแล้วอยู่บ้านท่า นะครับ เพราะว่าที่ผู้แทนนี่อยู่ข้าง บ้านท่าอยู่บ้านช่วยหลงกับบ้านป่าตองโอ้ยเมื่อคืนนี่ เจ็ดโมงเช้าก็ยังบ่เลิก นะครับเมื่อคืนนี่เจ็ดโมงเช้าก็ยังบ่เลิกมวนขนาดนะครับผมก็ขอให้ท่านจงมีความสุขนะครับ ในการชม คณะเพชรลำเพลิน หลังจาก ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ท่าน ได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากสปป.ลาว ก็ขอยินดีต้อนรับ ผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณทางท่านนายกเทศมนตรีนะครับขอบคุณคณะผู้บริหารขอบคุณท่านสท ขอบคุณท่านประธานเลขาที่ปรึกษาทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณผู้นำท้องที่นะครับกับนักผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับ นะครับต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพวกเขาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้พร้อมยังครับ พร้อมยัง อ้าวพร้อมแล้วขอเปิดหมอลำนะครับคณะเพชรลำเพลินณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
บ้านเดียวกันครับ บ้านเดียวกันครับ ได้กี่กับอยู่สาวหน่อยครับ เปิดงานแล้วนะครับ เปิดงานแล้วนะครับเปิดงานแล้ว สวยงามมาก สวยงามมาก เรียบร้อยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการเปิดทางการนะครับเดี๋ยวนี้ขออนุญาตนิดนึง คุณปฏิตานะครับคุณปฏิตานะครับมุนสารนะครับเลขานุการนายก
พี่น้องกำลังเข้ามาครับตอนนี้
เทศมนตรีตำบลหนองสองห้องมาทีหลังนะครับ
ถือว่าเป็นเทื่อแรกครับที่ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มาเปิดทำการแสดง
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
อยู่สถานที่ตรงนี้ครับ
ครับ ในโอกาสนี้ผมนายอัครนิภูมินิตครับต้องขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับ
วัด ศิลา แขกอุดม เทศบาล นะครับตำบล หรือบ้านหนองสองห้องตำบลค่ายบกหวาน
ครับ กับขอกราบสวัสดีนะครับเนาะ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
ผมกับสทนิตนะครับเนาะเป็นรองประธานสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้องเมื่อนี้เด้อพี่น้องไทยเฮาเนาะ อ่ามวนเซินกันเนาะครับเนาะผมก็ขอร้องเนาะครับมาอ่ามวนให้กับมวนให้พอสมควรนะครับมวนให้พอดีนะครับเนาะอย่ามีเรื่องมีเล่ากันเนาะครับถ้ามีเรื่องมีเล่าเนี่ย อ่าคณะหมอลำสิได้หยุดได้ครับสิได้หยุดสิได้เศร้าเนาะครับเนาะ เมื่อฉะนั้น คณะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มามวนน้ำกันกันมวนให้มันพอดีมวนกะบ่อย่ามีเรื่องมีเล่ากันเด้อครับเด้อผมขอร้องเนาะครับเนาะขอร้องนะครับให้มวนฮอดซอดแจ้งนะมวนฮอดซอดแจ้งบ่มีปัญหาหยังหมอลำก็สิบ่ได้หยุดนะครับหมอลำก็สิบ่ได้หยุดก็สิเรียนไปเรื่อยๆแต่ถ้า มีปัญหากันมีเรื่องมีเล่าเพิ่มมันสิได้หยุดเด้ครับจ้างตั้งเกือบสามแสนเด้หมอลำวงนี่เนาะครับเนาะสองแสนหกหมื่นห้าพันเนี่ยนะครับเนาะอ่าก็ขอร้องพ่อแม่พี่น้องซุ่มที่สิมวนกันเนาะครับเนาะมวนกันกะอ่าอย่าให้มีเรื่องมีเล่ากันเนาะครับเนาะกับมวนให้มันจนจบมวนให้จนจบจนฮอดสว่างนะครับจนฮอดหกโมงเช้านะครับเพิ่นว่าเนี่ยขันบ่มีปัญหาหยังฮอดหกโมงเช้าเด้อครับเด้อมวนเต็มที่นะครับนะขอร้องทุกท่านทุก ทุกทุกท่านนะครับ มาอยู่ในงานนะครับเมื่อนี้นะครับก็ขอให้มันลุล่วงไปด้วยดีวันนี้สนุกสนานจนถึงหกโมงเช้าครับครับขอบคุณครับ มาเอาไม่ได้บอกว่า
จะว่าแต่หัวค่ำครับพี่เจ้าภาพเปิดงานตั้งแต่สามทุ่มเลยนะครับมื้อนี้ก็สิ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการ
คนก็สิหลายเติบครับ
นะครับทุกท่าน
คิดว่าเต็มลานวัดแน่นอน
ที่ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานให้กับลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินก่อนที่จะได้ทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับก่อนอื่นลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับต้องกราบนมัสการไปยังพระครูวาปีธรรมวินิตเจ้าอาวาสวัดศิลาเขตอุดมเจ้าคณะตำบล ค่ายบกหวานเขตสองครับแล้วก็พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปทุกนามที่เอื้อเฟื้อสถานที่กับบุกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้เปิดม่านทำการแสดงในค่ำคืนนี้เนื่องในงานบุญ พระเวทประจำปีนะครับบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติของพี่น้องชาวบ้านหนองสองห้องตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับขอบคุณนะครับแฟนเพลงพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับจับจองมองหามองนางเด้อพี่น้องเด้อครับตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินจะได้เปิดม่านทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับสวัสดีไปยังมิตรและแฟนเพลงที่รับชมทางไลฟ์สดด้วยครับ หมอลำราชินีหมอลำเสียงสะออนพรพิรดีพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านสายจวดซึ่งเดินทางมาจากบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมหมอลำเพชรลำเพลินในค่ำคืนนี้ครับ จากแดนดินตักศิลาอารยธรรมอีสาน สู่ตำนานหมอลำเพลินร่วมสมัย ช่วงเวลาความบันเทิงจากนี้ไป ร้อยดวงใจสู่หมอลำเพชรลำเพลิน หมอลำเพชรลำเพลินร่วมกับ น้ำปลาร้าตราบอสจีเทค
เอาละครับพี่น้องครับก็ถือว่าได้เวลาเปิดม่านทำการแสดง
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ใน
ขอนำพาไปรับแฟนเพลงทุกท่าน
รอบค่ำคืนนี้ครับมื้อนี้อยู่บ้านหนองสองห้องตำบลค่ายบกหวาน
พบกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเพชรลำเพลิน
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
ได้ในโอกาสนี้ เชิญครับ
ขอ พนมมือนอ ยกใส่พระเสียงสี ขอ พึ่งบารมี กราบพระคุณผู้ทาน ให้ซอยสู้ซอยคำ ซอยดันให้ดังโด บ่ผิดเหตุผิดองค์ ให้เสียงมวนกอง ฝาด บัดลูกหลานนี่โอ ลำละให้สอดแจ้งอีกซ้ำ ให้คนมักในลำเพลิน เออ เออเออเออ เออ ลูกอัญเชิญพานผม กราบวันทาขมานอม กราบวันทา พระผู้ เจ้า
จิตน้องใจ เธอไว้ กราบลา ทุกคุณครูบา อาจารย์ที่สอนส่ง วงเพชรลำเพลินได้มีอยู่กินเป็นศิลปินชาวดินชาวเดินได้เข้าแฟนทั่วไทยและแดนซาบซึ้งเหลือเกิน น้องกราบคุณครู